ค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะกล่องอะไรนะคะมาตั้งอยู่หน้าบ้านแม่มาต่อยนะคะ
อือชุกค่ะและฟันค่ะบอก อันนี้นะเฉลยแน่
งงใหญ่ทีนี้มึง
เออ
อะไรวะ
โอ้ย
ซอยสุขะหรือเปล่า
ขนาดปูมานี่ก็ยัง ยังงงอ่ะ
เอาแล้วเป็นกล่องปริศนาที่สุดนะครับ
แล้วคอยสิบ่งงบ่
อ่าอ่าดูปู่มุนีฟังเสียงนะคะ
เฮ้ยแม่งมีเสียงนาฬิกาด้วย
ติ๊กตอกไหมคะติ๊กตอกไหม
อ้าว
เอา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 
อ้าว
ได้ยินเสียงบอกคะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวก็ปุ้มหรอก
ไม่ได้เรา เอาไม้เขียน
อ๋อ
เฮ้ยหนักด้วยนี่ต้องไม่ต่ำกว่าหลายปอนด์นะ
สิบกิโลเขาบอกข้างกล่อง
สิบกิโลด้วย
โอ้สิบกิโลนะคะ
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย
ข้างในจะเป็นอะไรเนาะ
หมดเลยนะแถบนี้ตั้งแถบเนี่ยเกลี้ยงเลยนะ
โอ้ย ปูมานี่เจ้าก็คือว่าเป็นตาย่านแท้
อย่าไป อย่าไปเปิดนะที่ที่ซัวไม่ได้นะ
ไม่ใช่ค่อยไม่เปิดค่อยจะให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ทำคลิปเลยเนี่ย
ดูนี่อุ๊ยแน่นด้วยเนี่ย
คุณชมพรนี่ค่ะแต่ว่าอันนี้นะเป็นปริศนาอยู่ค่ะคุณปู่สุขค่ะฟันหนึ่งว้า มันหมายความว่าจังไหนพี่น้อง
ถูกเด้อถ้าได้ฟันทีนึง
ยัง ยังงงเนาะยังงงอยู่เนาะ
โอ้ยอีตาพี่บ้า
ลุงอ๋อโดนเฉยเลย
โอ้ ตายแล้วปู่มณียังเฉลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้อะไรดูก่อน
ไม่เจ้าจบปริญญาตรีว่าอันอื่นคือว่าได้
เฮ้ยผลไม้เขาบอกผลไม้
อ้าว
อ้าว
ชุกค่ะ
ใช่
เอา
สุกสุกค่ะอ๋อ
โอ้ ผลไม้ที่สุกแล้ว
เข้าใจแล้วมันสุกแล้ว
แล้วไอ้ฟันหนึ่งล่ะ
แล้วอันนี้เลยค่ะ
วันหนึ่ง
เฮ้ยค่อยพูดแล้วปูค่อยเฉลยถูกแล้ว
โอ๊ย ปู
อ้าว
สุกค่ะ อัน
สุกนี่หมายถึงสุก
ทนหนึ่งยังไม่ได้
ไม่ใช่กอไก่นะอันนี้ขอไข่นะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละก็คือเขาเขียนขอไข่ไง
ถ้าสุกสุกสุกก็เป็นสุกอันที่
กอไก่
กอไก่
ที่ลุงที่ที่ปู่พูดมาก็เป็นกอไก่ อันนี้หมายถึงมีความสุข
สุก สุขภัณฑ์นะเนาะ
เออ
แต่ว่ายายเฉลยถูกแล้ว
เอาสุขภัณฑ์ไปอีกเอ้า
ยายยายเฉลยถูกว่า สุกหนึ่ง ผลหนึ่งยังบ่สุกว่าซั่น
อ๋อ
อ้าว
เอา
เออ
เอานี่พอผลได้มาเบิ้ง
ขอผล
มาเบิ้งแม่พอพึ่งนอหนูผลแล้ววะ
ขอผล
เก่งบ่ยายเก่งบ่
เก่งครับเก่งเก่ง
เก่ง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 
สุกค่ะหนึ่งผลว่าซั่น
<laughs>
อืม
เอาอีหลีแต่ว่าเขาเขียนกลับเด้
ผลไม้
อ่า
เอาละแต่อย่าไปแตะนะเดี๋ยวมันตุ้มตามขึ้นมานะ
อย่าแตะ อ๋อ นี่นะคะ ปู่มุนีบอกว่าอย่าแตะ
เออ
ปูมานีบอกว่าอยู่
นะเนาะ อย่าเพิ่งไปแตะ
อย่าไปแตะนะ
ข้างใน
ต้องเนาะ
อาหารทะเลแน่นอนอาหารทะเลดูดูแล้วเป็นอาหารทะเล
แค่มองนะคะ เราแค่มองมองก็แล้วกันนะคะ
เอออาหารทะเล
เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาเปิดเองนะคะ
ดูดูก็ คงจะเป็นอาหารทะเลนะคะเพราะว่าเป็นกล่องแบบนี้
บ่
ให้เจ้าของ
เนาะ
เมื่อก่อนเคยส่งมาให้ป้ายบ่อย
เขามารับเอาเนาะ
ก็เขาบอกว่าสุกค่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกตัวใหญ่อะไรเงี้ย
ผลหนึ่งบ่สุกว่าชัด มักทุเรียนบัดนี้
เป็นแค่การเดานะ
ครับ อันนี้จะน่าจะเป็นชื่อเขาก็ได้ แล้วแต่อ่ะคิดไป
โอ้บ่แม่นชื่อเขาก็ต้องนามสกุลละพี่ว่า
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกล่องปริศนามาอีกแล้วครับ
สุกค่ะหนึ่งผลยังไม่สุกว่ะ
ดูว่า
ยายอ่านทั้งหมด
โอ้
อ่านไม่ครบ
อ่านมองไหน
ข้างกล้องก็มี
ข้างกล้องไปเห็นหุ่งเด้
กล่องก็มี
อย่าไปปีนบันได
อ่า
แม่นมึงปีนละบ่
ยัง แกดันเฮาเงี้ยมันตก
โอ้แสดงว่าสุกผลหนึ่ง
ฟันหนึ่ง
อ่ะ ป่านนี้จังว่าหูได้ยินคนยังว่าทุกคนนึง
<laughs>
ไม่ได้ผลแล้วฟันเลยแล้ว
สุดยอดเลย
บ่
มองไม่หาอากาศนอฟัน
สุดยอดเลยการแปลภาษาของยาย
สุดยอดในการแปลของยายรอง คนก็นอนหนูก็ได้ฟันก็ได้แล้วแต่ยาหนิง
ค่ะ
แล้วแต่จะ
แต่ว่าของค่อยนี่ทุกหนึ่งผลค่อยว่าน่ะ
สุกหนึ่งคน
อ่า
สุกหนึ่งผลยังไม่สุกหนึ่งผล
เออ
เดี๋ยวต้องฟังคำเฉลยจากป้าแตน
ต้องรอเฉลยนะคะ
ย
คลิปนี้อาจจะมี อี พี ต่อไปนะคะ
คำเฉลยก็ยายเฉลยให้แล้วไม่ต้องกลัวแต่อย่าไปแต่อย่าไปจับปิ้นคว่ำปิ้นหวายได้
เดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ ให้มันตั้งอยู่
อ๋อ
เออ
กับพี่ได้เนาะ
เดี๋ยวมันจะแตกบ่
แล้วว่าร้านแม่มาต่อยนี่บมีมองอยู่เด้อเออ
แย่อยู่เด้เนาะยาย
แต่ว่าอย่าไปชูนคิงมันเด้อจนกว่าป้าแตนมาเฝ้าอยู่นี่ได้เบิดคืนนี่
อ๋อ
โอ้
ก็ต้องเฝ้ากันแล้วเนาะ
เอา
เฝ้ากล่องนี้เลยบ่
จ้า
จะจะ
แสดงว่า แสดงว่าเย็นคืนนี้เราก็ต้องมีคอนเทนต์เข้ากล่องปริศนา
ฮะ เข้ากล่องปริศนา
โอ
ถ้าเจ้าไปเจ้ากล้าโจมบ่
้
ไม่ไม่
ฮะ ใครใครมากล้าโจมมาโจมมึงดู
ไม่หนูไม่โจมได้หนูญาติ
นั่นก็ยังให้ปู่มณีมาโจมอยู่เมื่อกี้นี่
เนาะ
แต่ว่าปู่มณีก็เห็นเล็งอยู่ข้างๆปู่แน่ นึกว่าแน่วะ
ปู่มุนีแห่งจอบจอบฟังเสียงอยู่
ให้ขาเท่าแรงน่ะ
ปู ปูมุนียิ่งกลัวยิ่งกว่าพวกเราอีก
เอ้
เออปู่มุนียังจอบฟังเสียงอยู่เลยปู่มุนี
ยแมน มาที่แรกว่าปูสุกค่ะพันหนึ่งปู
นะคะ
เฉลย โอ้ยมึนตึบว่ะ
แล้วก็แปลก ส่งอ๋อหนักด้วยนะคะ
จบปริญญาก็ยังไม่เท่ายายนะ
กล่องนี้นะคะ ค่ะ
สุกหนึ่งผลไม่สุกหนึ่งผล
ด้วยนะคะคลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะคะ
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด
อ่าไปซะแล้ว เฉลยแล้วก็ไปนะคะป้าลอง
ไปหากินอะไรต่อมีอะไรกันเด้อ บ้านเจ้านะมีคนอยู่ไหม
สวัสดีนะคะทั้งยี่สิบเก้าท่านนะคะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ป้าลองก็เฉลยแล้วนะคะ แต่ว่า
แต่ว่าขันก็ไหลอยู่สูงที่ขานมันไหลแล้วก็เราไม่ได้ซื้อมาซื้อเนาะ ไหลจังว่าสองรอบแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ